มะนาวมีหนอนมีแมลงรบกวนรักษายังไงไปดูกันนะครับ ครับเห็นไหมครับตรงนี้คือหนอนผีเสื้อกลางคืนนะครับ ซึ่งจะชอบพวกส้มพวกมะนาวมากเลยนะครับตัวนี้เราปลูกทิ้งไว้ตามหัวไร่ปลายนานะครับ ก็สังเกตว่าใบมันหายไปนะครับ ใบอ่อนหายไปยอดหายไปนะครับ ก็จนมาเจอตัวการนะครับตัวนี้เลย คนที่ปลูกมะนาวปลูกส้มนะครับจะเห็นตัวนี้บ่อย ผีเสื้อกลางคืนจะมาวางไข่ช่วงหัวค่ำหรือกลางคืนนะครับแล้วก็จากไปนะครับ พอไข่ฟักเป็นตัวหนอนเสร็จเขาก็จะกินใบมะนาวของเรานะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาผสมหัวเชื้อกำจัดหนอนกันนะครับตัวนี้เป็น บิวเวอเรียเมทาไรเซียมนะครับเป็นหัวเชื้อเข้มข้นนะครับ ผสมน้ำประมาณกะเอาก็ได้ครับสัก 50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรก็ได้ครับหรือว่าถ้าจะเข้มข้นเลยก็ใช้ 50 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตร 5 ลิตรก็ได้ครับถ้าเรามีหัวเชื้อเยอะนะครับก็ผสมน้ำไปตัวนี้ เลี้ยงอยู่ในอาหารวุ้นนะครับ ซึ่งก็จะต้องกรองก่อนนะครับถ้าไม่งั้นก็จะติดหัว ฉีดหัวพ่นนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นวุ้นนะครับ เราได้ทำการเติมน้ำไว้แล้วนะครับ ก็ประมาณ 10 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราไปพ่นกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาพ่นกำจัดหนอนตัวนี้กันด้วยเชื้อชีวภัณฑ์นะครับ ที่เราผสมกันแล้วนะครับหยิบพ่นไปเลยนะครับให้ชุ่มๆไปเลย ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ ทั้งใต้ต้นทั้งใต้ใบพ่นให้หมดนะครับ ยิ่งให้โดนตัวหนอนได้ยิ่งดีนะครับ 1-2 วันมันก็จะตายนะครับแล้วก็ เชื้อชีวภัณฑ์ตัวนี้ก็จะอยู่ในธรรมชาติด้วยนะครับ พ่นจ่อๆไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเชื้อตัวนี้เป็นเชื้อชีวภัณฑ์ธรรมชาตินะครับ ไม่เป็นพิษต่อพืชแน่นอนและสิ่งแวดล้อมไม่เป็นแน่นอนครับจะเป็นพิษต่อแมลงเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับมีอาการแล้วนะครับ อย่าลืมพ่นตรงโคนต้นด้วยนะครับเพราะว่าหนอนตัวนี้มันจะอาศัยอยู่ใต้โคนต้นของเขาด้วย ซึ่งจะขึ้นมาในตอนค่ำนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนก็พ่นไปทั่วๆไปเลยนะครับ ใต้บงใต้ใบนะครับหญ้าใกล้ๆก็พ่นไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะแอบอยู่ใน หญ้าในโคนในซอกตรงไหนไม่รู้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลกันอีกทีหนึ่งว่าจะยังอยู่ไหมนะครับ หลังจากฉีดพ่นแล้วนะครับ หนอนที่ซ่อนอยู่ พวกแมลงกินใบที่ซ่อนอยู่ก็จะออกมานะครับ เหมือนอย่างในภาพเลยนะครับ ตอนนี้ถ่ายช่วงค่ำๆแล้วนะครับ ก็นะครับขึ้นจากดินขึ้นมา ขึ้นจากที่ซ่อนขึ้นมานะครับ ให้เราเห็นตัวเลย เดี๋ยวประมาณ 2-3 วันเขาก็จะตายนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ถ้าใช้ชีวภาพ สนใจสอบถามทางข้อความได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผ่านไป 2 สัปดาห์นะครับ เห็นไหมครับรอยที่หนอนกินนะครับ ตรงนี้คือยอดใหม่ที่แตกออกมานะครับ ก็จะไม่มีหนอนให้กินแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะยอดใหม่อีกยอดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นมะนาวยักษ์นะครับ ลูกเท่าส้มโอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆ